สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับกับ LeeLa Channel วันนี้นะครับผมก็จะมาทำเกี่ยวกับความรู้ของคำศัพท์สายย่อต่างๆในเกม King's Raid นะครับ ผมก็เห็นเพื่อนๆที่เป็นผู้เล่นใหม่หลายคนนะครับ สงสัยกันว่าไอตัวย่อประเภท UW UT SW ไอ้พวกเนี้ยมันมีความหมายว่ายังไง วันนี้นะครับผมก็จะมารวบรวมคลังคำศัพท์สายย่อของเกม King's Raid ทั้งหมดนะครับไว้ในคลิปคลิปเดียวเลยนะครับสำหรับผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นเก่านะครับช่วงท้ายคลิปเนี่ยก็จะมีการอธิบายเกี่ยวกับค่าออปชันต่างๆด้วยนะครับ ฟังได้ทั้งผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นเก่าและก็ผู้เล่นใหม่เลยนะ เรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับ ก็ไปชมกันเลยครับ คำศัพท์สายย่อของเกม King's Raid ผมก็จัดแบ่งเป็นหมวดหมู่ให้สะดวกต่อการค้นหานะ อันแรกก็จะเป็นคำศัพท์ของพวกอุปกรณ์สวมใส่นะครับ ส่วนในที่2เนี่ยก็จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับพวกคอนเทนต์หรือว่าด่านต่างๆในเกม King's Raid นะครับ ส่วนอันที่ 3 ก็คือจะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับตัวย่อตัวละครที่ผู้เล่นในเกม King's Raid คุยกันนะครับ แล้วก็อันที่4นะครับดีมากๆสำหรับผู้เล่นเก่าแล้วก็ผู้เล่นใหม่ก็คือจะเป็นการอธิบายคำศัพท์ออปชันต่างๆ กับเครื่องสวมใส่รวมไปถึงการอธิบายออปชันต่างๆในเกม King's Raid ด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยเด็ดมากๆเลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นเก่าด้วยเนาะเข้ามาดูกันยาวๆได้เลยสำหรับใครที่กำลังงงนะครับว่าผู้เล่นอื่นๆเขาพูดเรื่องอะไรกันตัวย่อเต็มไปหมดเลยนะครับก็สามารถดูคลิปนี้กันได้เลคเชอร์กันไปยาวๆ จะได้คุยกับคนอื่นได้รู้เรื่องโอเค เราไปดูหัวข้อแรกกันเลยก็คือหัวข้อเกี่ยวกับคำศัพท์อุปกรณ์สวมใส่ คำแรกนะครับก็คือ UW UW เนี่ยก็คือเป็นอาวุธเฉพาะตัวของตัวละครชนิดต่างๆ แต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมีความสามารถแตกต่างกันตามความสามารถของ UW นะครับ เวลาเราเพิ่มดาว Unique Weapon ของแต่ละตัวละครเราจะได้stat อะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ใน Index เลยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นคำศัพท์ของ UT หรือว่าคุณสมบัติเฉพาะของแต่ละตัวละครนะครับ UT ของแต่ละตัวละครเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 UT นะครับ ก็ไล่มาจาก UT skill ที่ 1 UT skill ที่ 2 skill ที่ 3 แล้วก็ Passive นะครับ UT ทั้ง 4 อันเนี่ยจะเพิ่มความสามารถของแต่ละ skill ของตัวละครเนาะ และเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถใส่ UT ทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับเพื่อเพิ่ม stat นะครับ แต่ UT เนี่ยจะแสดงผลได้แค่ทีละ 1 skill เวลาเพื่อนๆจะใช้งาน skill ไหนนะครับ ก็ต้องเลือก UT ที่เป็นของ skill นั้นมาไว้เป็นช่องแรกนะครับ เพื่อเพิ่มความสามารถของ skill ของ UT นั้นๆเนาะ ตัวย่อคำต่อไปก็คือ SW นะครับ SW เนี่ยย่อมาจากตัว Soul Weapon นะครับ หาได้จากดันทดสอบของหอราชาหรือหอเคนนั่นเองนะครับ เราสามารถเข้าไปดู Soul Weapon ของเราได้แล้วทำการปลดล็อก เงื่อนไขในการปลดล็อก Soul Weapon ก็คือเราจะต้องมี UW ของตัวละครนั้นๆก่อน แล้วก็ต้องมีหินปลดล็อกของ Soul Weapon เพื่อปลดล็อก Soul Weapon กับตัวเคนเนาะ เวลาเราปลดล็อก Soul Weapon แล้วอาวุธพิเศษของเราก็จะมีความสามารถในการใช้ skill ได้ 1 ครั้งนะครับตามความสามารถของ Soul Weapon ของแต่ละตัวละครเลย โดยเขาก็จะมีระดับของ Soul Weapon ตั้งแต่ A0 A1 A2 นะครับ ไล่ตามลำดับของ Soul Weapon ตั้งแต่สีฟ้าคือ A0 สีชมพูคือ A1 แล้วก็สีแดงคือ A2 นะครับ แล้วก็การอัปเดต Ether ตั้งแต่เลเวล1จนถึงเลเวล20 เนี่ยเขาจะเขียนเป็นตัวเลขต่อท้ายกันนะครับ อย่างเช่น A2 20 นะครับ ก็หมายถึงว่า Unique Weapon นี้อัปเกรดขั้นที่ 3 แล้วก็อัพ Ether มาถึงขั้นสูงสุดก็คือขั้น 20 แล้วนะครับ ส่วนตัวย่อตัวต่อๆไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น CUW ชุด BD ชุดทหารมืด ชุด Manticore หรือว่าชุด TM Raid นะครับ ก็สามารถอ่านความหมายได้ตามที่ผมเขียนได้เลยนะ ในส่วนของ Artifact หรือสิ่งประดิษฐ์เนี่ย เดี๋ยวผมจะพยายามขึ้นรูปให้นะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆนะได้เห็นภาพเนาะว่าแต่ละ Artifact ที่เขาพูดกันคืออะไรนะครับ อย่างแรกเลยก็คือฟักทองโกดนะครับสร้อยลูลู สมุดเขียว มงกุฎบอส3เหรียญ A บวก ดาบชักเมฆ คริสตัลบอสโลก3นะครับ เกาะไหล่ของบอสโลก3บอสต้นไม้ของบอสโลก1น้ำแร่หินบอสโลก1ขนนก เล็บโพไซดอน แส้ประตูไฟ แล้วก็สมุดแดง ที่จริง artifact ในเกมก็ยังมีเยอะกว่านี้นะครับ แต่ส่วนมากที่เห็นฝรั่งเขาใช้ก็จะมีตัวย่อแค่นี้สำหรับ artifact อื่นๆ ก็สามารถเข้าไปดูในเกม แล้วก็อธิบายตามรูปร่างที่เห็นได้เลยนะครับ คำย่อตัวต่อไปก็จะเป็นพวก raid ใน dungeon ต่างๆ ในเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น GR นะครับบอสกิลที่เอาไว้ฟาร์มแต้มกิลเพื่อที่จะเอาแต้มกิลเนี่ยมาซื้อชุด Manticore นะครับคอนเทนต์นี้เนี่ยจะรีเซ็ตทุก 1 สัปดาห์นะครับ ก็อย่าลืมไปตีนะครับบอสกิลให้ตายทุกตัว เพื่อที่จะได้แต้มกิลมาซื้อชุด Manticore นะ ต่อไปนะครับ GC นะครับหรือ Guild Challenge ตัวนี้จะเป็นการตีบอสเพื่อเก็บคะแนนนะครับ จะมีทั้งบอสกิ้งก่า บอสเต่า แล้วก็บอสไฟนะครับ การทำ Guild Challenge เนี่ยก็จะได้รางวัลในช่วงปิดซีซั่นนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นรางวัลเกี่ยวกับพวกเศษ artifact บอสพวกแส้แล้วก็พวกประตูไฟนะครับ คอนเทนต์ต่อไปจะเป็นคอนเทนต์พวก arena เนาะ อย่าง LOV เนี่ยจะเป็น arena แบบเลือกตัวละครนะครับ คอนเทนต์นี้เนี่ยคุ้มมาก ๆ เลยนะในการเก็บตัวแต้ม arena นะ สามารถใช้เหรียญ arena เนี่ยไปซื้อพวก Unique Weapon Unique Treasure ได้ แล้วก็จะ re-rank ทุก 1 สัปดาห์นะครับ ส่วน arena ต่อไปนะครับก็คือ LOH นะครับเป็น arena แบบ ban pick คอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์ที่สามารถเก็บเศษอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเศษ Unique Weapon Unique Treasure เศษ Artifact นะครับ สามารถเก็บได้จากคอนเทนต์นี้เลยนะครับ LOH เนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่จะต้องปั้นตัวละคร arena มาหลายตัวนะครับ เพราะว่าจะเป็น arena แบบ ban pick เนาะไปสู้กับพวกญี่ปุ่น พวกเซิร์ฟเวอร์อินเตอร์ต่างๆนะครับ ส่วน Battle of Ovel นะครับ ตัวนี้จะเป็นคอนเทนต์ใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ สามารถไปตีเก็บได้เพราะว่า arena ตัวนี้นะเล่นง่าย รีเซ็ตทุกสัปดาห์ ระดับการไต่ของแต่ละสัปดาห์ขึ้นอยู่กับระดับของ LOV ที่เราผ่านได้นะครับ การเข้ามาฟาร์มตรงนี้ก็สามารถฟาร์มเศษ Unique Treasure ได้ประจำสัปดาห์ สัปดาห์หนึ่งได้ประมาณสัปดาห์ละชิ้นเลยนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาเก็บกันได้เนาะ คอนเทนต์ต่อไปก็คือคุกใต้ดินนะครับ คุกใต้ดินเนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่ใช้ฟาร์มสิ่งของต่างๆที่ใช้ในเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขวด EXP ฟาร์มเงิน แล้วก็เศษจุตินะครับ ผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยมีปัญหาในการฟาร์มตังนะครับ ก็สามารถเข้ามาฟาร์มในคุกใต้ดินได้นะครับ แต่คอนเทนต์นี้จะจำกัดแค่ 3 ครั้งต่อวันนะ ต่อไปนะครับ DR นะครับ หรือว่า Dragon Raid นะครับ เป็น raid ที่ใช้ในการฟาร์มชุดมังกรในช่วงแรก แล้วก็พวก Enchant Scroll หรือว่า scroll ในการอัปเกรดออปชันในชุดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดมังกรหรือชุด DL เนาะ ต่อไปนะครับก็คือ CR เป็น raid ท้าทายที่จะสุ่มบอสออกมาแต่ละซีซั่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอสเอลบอส Dragonic นะครับ มีทั้งจับเวลาแล้วก็แบบปาร์ตี้เลยนะครับ รางวัลที่ได้ก็จะเป็นพวกของต่างๆในเกมอย่างเช่นเศษ Unique Weapon เศษ Unique Treasure หรือว่าเศษ Soul Stone ต่างๆนะครับ ก็สามารถเก็บได้เนาะ คอนเทนต์นี้ก็จะรีเซ็ตเป็นซีซั่นซีซั่นไปนะครับ ต่อไปนะครับ TOC หรือ Tower of Challenge นะครับ หอท้าทายที่ใช้ในการฟาร์มสิ่งประดิษฐ์นะครับ ไอตัวเนี้ยจะรีเซ็ตทุกๆ 1 เดือนเนาะ ผมเขียนผิดนะครับ ที่จริงมันจะรีเซ็ตทุก 1 เดือนนะ แล้วก็ TOO นะครับ หอจุติที่ใช้ฟาร์มไอพวกเศษจุติที่รีเซ็ตทุก 1 สัปดาห์นะครับ สามารถมาฟาร์มจุติพวกแก่นแท้ได้เนาะสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ส่วน LAB หรือ Labyrinth นะครับ อันนี้มันเป็นเขาวงกตที่อยู่ตรงคลังสมบัติของโรมันนะครับ มันจะรีเซ็ตทุกๆวันที่ 15 ของทุกเดือนนะ สามารถเข้ามาฟาร์มเศษสุ่มของ UT ได้นะครับ dungeon เขาวงกตเนี่ยจะบังคับให้ลงคลาสละ 2 ตัวนะครับ ประจำคลาส เราก็อาจจะต้องปั้นตัวละครเยอะนิดนึงนะครับสำหรับการเข้ามาในเขาวงกตของโรมันนะครับ ต่อไปนะครับ Repositorium นะครับ Repositorium เนี่ยเป็น dungeon ที่จะต้องใช้ทองนะครับในการเปิด dungeon เข้ามานะครับ ทองเนี่ยก็สามารถหาได้จากการที่เราใช้ stamina ในด่านต่างๆนะครับ แล้วเราก็เข้าไป craft ในห้อง craft ของนะครับ แล้วก็เอาทองเนี่ยไปเปิดประตู dungeon ของกิ้งก่าแบกทองนะครับไอตัวนี้มันก็จะได้พวกของสวมใส่ มีโอกาสสุ่มได้ Unique Weapon ด้วยนะครับ อันนี้ก็สามารถเข้าไปฟาร์มได้นะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ต่อไปนะครับคอนเทนต์ Eclipse นะครับ Eclipse เนี่ยถือเป็นคอนเทนต์ที่ใช้ในการฟาร์มแบบพวก Ether ทองนะครับ พลังงานของ Eclipse เนี่ยได้มาจากการที่ทุกครั้งที่ล็อกอินนะครับจะได้ 15%ต่อ 1 วันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใช้ stamina เนี่ยก็จะได้เพิ่มขึ้นตาม stamina ที่เราใช้ด้วยนะ ผมก็ไม่รู้นะว่าใช้ประมาณสัก10,000จะได้ประมาณสัก น่าจะประมาณสัก 2-3%อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ คอนเทนต์ต่อไปนะครับก็คือชักเม่นะครับ มันก็จะมีตัวย่ออยู่ 2 ตัวก็คือ ODS ชักเม่ใหญ่แล้วก็ DS ชักเม่เล็กนะครับ ชักเม่เนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่ใช้ฟาร์มแบบสิ่งของทุกอย่างในเกมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่านะครับ สามารถใช้คอนเทนต์ชักเม่เนี่ยเป็นคอนเทนต์ฟาร์มได้ เราจะฟาร์มอะไรดีนะครับ ขาดอะไรก็ฟาร์มอันนั้นไปเลยนะครับ คอนเทนต์ชักเม่เนี่ยสามารถฟาร์มได้ทุกอย่างไม่มีปัญหาสำหรับบางคนที่ช่วงนี้ขาด Unique Weapon นะครับ ดาว DPS ของเรายังไม่ 5 ดาวเราก็สามารถฟาร์ม Unique Weapon ได้ แต่ถ้าเกิดใครขาดพวก UT พวกขาดพวกสิ่งประดิษฐ์เวทมนต์นะครับ ก็สามารถฟาร์มได้ที่ชักเม่ได้เช่นกันนะครับ ต่อไปนะครับ TM Raid นะครับ เป็น raid ที่เป็น raid late game แล้วเนาะ เราสามารถฟาร์มชุด TM ได้นะครับ มีทั้งเกาโกเรีย เอสคารอน แล้วก็ซิกฟรีดนะครับ สามารถใช้ stamina มาฟาร์มชุด TM ได้เนาะสำหรับผู้เล่นที่เป็นผู้เล่น late game นะครับ ต่อไปหอทดสอบของราชานะครับ ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า Trial of God King นะครับ มันจะมีอยู่ 3 ดันย่อยนะครับ ดันแรกจะเป็นของ Knight แล้วก็ Warrior นะครับ เป็น Trial of Earth นะครับ ส่วนดันที่ 2 ก็คือ Trial of Four นะครับ เป็นดันของสายพระแล้วก็ Wizard นะครับ แล้วก็ดันสุดท้ายก็จะเป็น Trial of Sky นะครับ เป็นสายปืนธนูแล้วก็ Assassin นะครับ dungeon นี้นะครับจะเป็น dungeon ที่ใช้ฟาร์ม Soul Weapon นะครับ ฟาร์มเศษ soul มา craft เป็น soul stone ของแต่ละคลาสแล้วก็ของแต่ละตัวละครนะครับ สามารถเข้ามาฟาร์มกันได้ reset ทุก 1 สัปดาห์นะครับ สัปดาห์หนึ่งสามารถเข้าได้ 2 ครั้ง แล้วก็มีการเสีย ruby 1,000 นะครับ ถ้าเกิดอยากจะเข้าครั้งที่ 3 นะครับ สามารถมาฟาร์มกันได้เป็นคอนเทนต์เดียวที่สามารถใช้ฟาร์ม Soul Weapon ได้นะครับ ต่อไปนะครับ Central Neighborhood นะครับ ไอตัวเนี้ยเป็นดันของ Talisa NPC นะครับ ถ้าเกิดเรามี NPC ทาริซ่านะครับ ดันนี้จะลดราคาลง 20%นะครับ จาก 200 ruby จะเหลือเป็น 140 ruby นะครับ สามารถเปิดได้ 3 ชั่วโมง สามารถฟาร์มได้ทั้งเงิน ฟาร์มได้ทั้งเศษจุติ ผงโคเคน อีเทอร์แดง EXP แล้วก็ rune นะครับ ก็สามารถใช้ฟาร์มได้สำหรับผู้เล่นใหม่นะ คำย่อต่อไปนะครับก็อยู่ในหมวดของตัวละครนะครับ ตัวละครที่เข้ามาใหม่เนี่ยหลังๆ มันจะมีชื่อค่อนข้างยาวนะครับ ฝรั่งเนี่ยเขาก็เลยชอบเรียกเป็นชื่อย่อของตัวละครนั้นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น RC นะครับที่ย่อมาจาก Rebel Cross นะครับ DLK นะครับที่ย่อมาจาก Dark Lord Castle นะครับหรือว่า FA นะครับที่ย่อมาจาก Foreign Fa ตัวละคร 3 ตัวเนี่ยเป็นตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ามาได้ไม่นานเนาะฝรั่งก็เลยไม่ค่อยชอบเรียกชื่อเต็มนะครับ ในแชทไทยส่วนมากเขาก็จะใช้เป็นแบบตามที่ฝรั่งเขาย่อกันเลยนะครับ ผมก็เลยมาทำตัวย่อเกี่ยวกับตัวละครเอาไว้เผื่อผู้เล่นใหม่งงนะครับ หัวข้อต่อไปที่จะพูดถึงก็จะเป็นตัวย่อต่างๆของ Option Gear นะครับ รวมไปถึงการอธิบายความสามารถของ Option Gear แต่ละค่าของ Option Gear ด้วยนะ ก็คือสำหรับผู้เล่นเก่าและก็ผู้เล่นใหม่เนี่ยก็สามารถฟังหัวข้อนี้ได้นะครับ เลคเชอร์ค่อนข้างจัดเต็ม ข้อมูลต่างๆนะครับ ผมก็รวบรวมแล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องกับเพื่อนๆในกิลด์นะครับ อาจจะมีตรงไหนผิดพลาดบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะ เพราะว่าค่าบางค่าของเกม King's Raid เนี่ยต้องอาศัยค่าในการทดลองหรือว่าการแกะข้อมูล Data ของตัวเกม King's Raid มานะครับ ข้อมูลที่ได้อาจจะไม่ถูกต้อง 100%แต่สามารถดูเป็น guideline ได้นะครับ ก่อนที่จะไปอธิบายตัวออปชันหลักๆ ต่างๆนะครับ เราต้องเข้าใจความหมายของคำว่า soft cap แล้วก็ hard cap ก่อนนะครับ soft cap เนี่ยมันคือจุดลดทอนความสามารถของออปชันในครั้งแรก ถ้าจะให้แปลนะครับก็คือเวลาเราทำออปชันถึงค่าค่าหนึ่งนะครับ ค่าออปชันที่เราทำได้อะจะลดน้อยลง แล้วก็เกมนี้มันจะมีอยู่ 2 จุดด้วยกัน จุดแรกเขาจะเรียกว่า soft cap นะครับ ส่วนจุดที่2เนี่ยเขาจะเรียกว่า hard cap นะครับ soft cap เนี่ยมันจะลดทอนความสามารถระดับหนึ่ง อย่างเช่นว่าถ้าเราทำออปชันโจมตี 2,000 นะครับ เราอาจจะได้ค่าโจมตีเร็วแค่ 1,800 นะครับ มันจะมีส่วนลดทอนของเราอยู่ 200 นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดถึงจุดหนึ่งนะครับ ถ้าเราทำออปชันที่ไปแตะถึงค่า hard cap แล้วนะครับ เมื่อเราทำโจมตี speed 3,000 นะครับ และค่าโจมตี speed มีค่า Hard Cap ที่ 2,500 นะครับ ค่า speed ที่คุณได้เนี่ยก็จะลดน้อยลงกว่าค่าเดิมที่เราเคยได้จาก Soft Cap นะครับ ส่วนใหญ่ออปชันที่เราอยากจะทำให้ได้ออปชันที่ดีที่สุด หรือว่าเป็นออปชันหลักที่ตัวละครนั้นอยากได้นะครับ ส่วนมากเขาจะแนะนำให้ทำออปชันนั้นเนี่ยอยู่ที่ค่า Hard Cap นะครับ อย่างค่า penetration นะครับจะมีค่า hard cap อยู่ที่ 1,000 นะครับ ส่วน hard cap ของค่าโจมตี speed นะครับก็อยู่ที่ 2,500 นะครับ ค่า status ของแต่ละค่าในเกม King's Raid เนี่ยมีค่า Soft Cap กับ Hard Cap ไม่เท่ากันนะ หรือว่าค่า status บางค่าเนี่ยไม่มีทั้ง Hard Cap แล้วก็ Soft Cap เลยนะครับ อย่างเช่นค่าโจมตีหรือว่าค่า Critical Damage นะครับ สามารถทำได้ยาวๆ สามารถทำได้แบบร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านสูงเท่าไหร่ก็ทำได้นะไม่มี Soft Cap ไม่มี Hard Cap อันนี้ผมก็รวบรวมค่า status ที่มี Soft Cap กับ Hard Cap ในเกม King's Raid มาให้แล้วครับ เพื่อนๆก็สามารถกดหยุดแล้วก็อ่านตามได้เลยนะครับ ในชีตที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับความหมายของสายย่อต่างๆนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมต่อไปนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนมีข้อติชมหรือข้อเสนอแนะนะครับ ก็สามารถทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ชุมชนของ YouTube ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่กดถูกใจตัว Facebook Fanpage ของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับใน Facebook Fanpage ของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ด้านล่าง description นะ เพราะว่าเวลามีการแจ้งไลฟ์สดหรือว่ามีการลงซีรีส์เกมใหม่ๆนะครับ ผมก็จะแจ้งผ่านทาง Facebook Fanpage เป็นหลักนะครับสำหรับวันนี้นะครับ LeeLa Channel ขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ